อย่ายึดติดกับใครจนอยู่คนเดียวไม่เป็นนะคะ เพราะชีวิตนี้เนี่ยไม่มีใครแน่นอนกับเราเลยสักคน คนที่เราไม่คิดว่าจะเจอ เราก็เจอ คนที่เราไม่คิดว่าจะจากก็ต้องจาก และเราค่ะไม่มีทางรู้เลยว่า แต่ละคนที่หมุนเวียนอยู่ในชีวิตเราเนี่ยจะได้ใช้เวลากับเราไปจนถึงเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นค่ะมันจึงไม่มีใครที่จะเป็น safe zone ให้กับเราไปตลอด เมื่อเจอคนที่ใช่ค่ะ ก็ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข และเมื่อเจอคนที่ไม่ใช่ ก็ให้ใช้เวลาเพื่อเรียนรู้ชีวิต แต่อย่าไปยึดติดกับคนแบบใดแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าคนที่ใช่ในตอนนี้อาจจะไม่ได้ใช่ตลอดไป พอโตขึ้นค่ะ เราก็จะเข้าใจว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ใครๆก็ต้องเจอ เราจึงต้องสร้าง safe zone ในแต่ละช่วงชีวิตด้วยตัวของเราเอง และแม้ว่าในบางครั้งเนี่ยจะไม่มีใครเป็น safe zone ให้กับเราได้เลย แม้ว่าในบางครั้งจะต้องเหลือเพียงตัวเราแค่คนเดียว เราก็อย่าทอดทิ้งตัวเองค่ะ เรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวให้เป็น โดยที่ไม่ต้องไปยึดติดกับใคร อย่าทำให้ความไม่แน่นอนของคนอื่น มาทำให้จุดยืนของเราสั่นคลอน safe zone ที่ดีที่สุดก็คือตัวเราเองเสมอค่ะ รักตัวเองให้มากนะคะ แล้วเราจะไม่ไปยึดติดกับใครจนเป็นทุกข์อีกเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ